ท่านี้จริงๆเป็นท่าที่ช่วยยืดไหล่และก็กล้ามเนื้อหน้าอกนะคะ แต่ว่า จะ ทำ mobility หลังล่างไปด้วย เพื่อช่วยให้แรงกดดันเกิดขึ้น ถ้าดูดีๆเนี่ยนอนคว่ำนะคะ ตามนี้เลย แล้วก็วาดมือไปข้างๆตรงๆนะคะ วาดแขนไปข้างๆตรงๆ แล้วก็ ยกขาขึ้นมา บิดไป แล้วก็ไปแตะอีกข้างหนึ่งของสะโพก นะคะ เราจะรู้สึกกึกนิดนึงตรงไหล่ตรงหลังล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าหลังล่างเราติด นะ แล้วก็กดใช้แรงกดลงไปที่ไหล่นะ ด้านที่เราวาดแขนไปตรงๆนั่นแหละนะคะ ลองดูอีกทีก็ได้ นะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดู นอนลงตรงๆนี่ค่ะ นะคะ ท่าเดิมเนี่ยแหละ ข้างเดิมเนี่ยแหละ เอาข้างที่เจ็บเนี่ยนะคะ แล้วก็ยกขาฝั่งตรงข้ามกับแขน นะคะ แล้วก็วาดไปที่สะโพกอีกด้านหนึ่ง ลงน้ำหนักที่ไหล่นะคะ ที่ไหล่ของข้างที่เราวาดแขนออกไปตรงๆ ความจริงค้างเอาไว้นะ สัก 10-15 วินาทีก็ได้ค่ะ เอาให้มันฟินอะนะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูอีกข้างหนึ่งแล้วกันนะ จะได้ เห็นได้ถนัดเอาแขนอีกข้างหนึ่งบ้างก็ได้นั่งลงไปก่อน นั่งลงไปก่อน นะ นั่งลงไปก่อน โอเค นอนลงนะคะ วาดแขนไปตรงๆแบบนี้นะคะ โอเค วาดขามา เรารู้สึกหู จริงๆนะ สบายหลังล่างมาก นะคะ แล้วก็แตะ แล้วก็กดลงไปตรงนั้นนะคะ แล้วก็กลับมา ท่านอน เหมือนเดิมปกติเด๊ะนะคะ ทำซ้ำไปก็ได้นะคะ ทำบ่อยเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ ในแต่ละวันนะคะ แทบจะเป็นท่าที่ค่อนข้าง complete ที่สุดละ โอเคค่ะ